เออ แล้ววายมาอุ้ย เราได้รางวัลก้อนโตช็อตนี้อีกแล้วดูทรง
Robotic, hypnotic, robotic, rock your body, hypnotic.
เอาละครับผมผมต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Ganesha Gold นะครับผมหรือว่า ทองแห่งขะเนนะครับผมอ่า
Okay.
อ่าวันนี้เรามาทุนที่ หนึ่งพัน บาทนะครับผม เริ่ม bet ที่เอ่อสักนิดนึงก็สักสักหกสิบไปหกสิบนะครับผมเลขเลขสวยเลขกำลังดีไปครับผม ไปครับผม ไปครับผม เออมาหน่อยมันต้องมานึกว่าไม่มา เออมันต้องมาหน่อยมันต้องมาหน่อยได้มาสองร้อยแปดสิบแปดโอเคครับผม เออเก้าสิบไปเลย อุ้ยอุ้ย เรามันก็โตแล้วน่าจ่ายเยอะหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหแล้วมัน โอ้โหเท่าไหร่นี่ เท่าไหร่เนี่ย เฮิบ เฮิบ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  เข้ามาแบบตกใจเลย เฮ้ยถึงหมื่นปะเนี่ย ถึงหมื่นปะเนี่ยเอาดีโอ้โหนึกว่าถึงหมื่นสี่พันแปดนะผม โอ้โหมาเวอร์จัดมาเวอร์จัด เอาว่ะมามืดบักเกมนี้ เอาว่ะคาเนตมามืดอยู่นะมามืดอยู่นะมามืดอยู่นะแล้ววายมาด้วยโอ้โห น่าจะเยอะมากอย่างบ่อย แล้วรับไปเต็มๆหนึ่งพันสองครับผม โอ้โหมีทุนขนาดนี้ขออนุญาตขยับ bet เลยครับผมร้อยยี่ครับผม ร้อยยี่ครับผม เทอร์โบไม่ไม่ต้องเทอร์โบสิบทีไปครับผม ไปครับผมอุ้ยแล้วแล้วเหมือนจะเข้า scatter เหมือนจะเข้าเหมือนจะ แลได้ scatter มาแล้วหนึ่งตัว แล้วจะแถมให้อีกหรือเปล่าแถมให้แถมให้ แถมให้อีก เอาซี่เอาซี่ เอาซี่เอา อ๋อโอเคให้มาแค่นี้พอนะครับผมหมุนฟรีสิบห้าครั้งเลยครับผมโอ้โห ไปครับผม ได้ Y จะเพิ่มตัวคูณนะครับผมต้องให้ได้ Y สามอันนะผมจะเพิ่มตัวคูณไปเรื่อยๆฮะ แล้ว Y หนึ่งอันมาแล้ว คูณสองเข้าไป โอเคสามร้อย ไม่เป็นไรเรามีคูณเยอะเรามีหมุนฟรีอยู่หมุนฟรีโอเค Y สามตัวมาติดติดโบโบโบและคูณสี่ เออเอาซี่เอาซี่เอาซี่ ให้มันได้อย่างงี้สิแล้วรับไปเต็มๆแล้วครับอยู่ที่ สี่พันสามร้อยยี่สิบ ครับผมไปกันต่อครับผมวัยรุ่น ไปครับผมโอเค ได้มาหนึ่งพันสี่สี่ร้อยครับผมไปครับ แล้ววายมาอีกโอ้โห วายมาอีกโอ้โหคูณหกเข้าไป รับไปเต็มๆอยู่ที่สองพันสามโอ้โห ไปครับผมไม่หยุดอย่าหยุดอย่าหยุดครับผมไปแบบไม่หยุดยั้งครับผมรางวัลก้อนโตเราโผล่กันมารัวๆร้อยหกสิบครับผมเหลือแปดที เหลือแปดทีแล้ววายมาอือไม่ได้ว่ะ แล้ววายมาอีก ดอกนี้คูณแปด โอเค ได้มาเก้าร้อยหกสิบแล้วผมแม่ อุ้ยแล้ววายมา วายมาติดติดว่ะช่วงนี้วายมาติดติด top top form top form ว่ะสองพันเจ็ดร้อยสามสิบหกแล้วผม เหลือห้าที เหลือห้าทีครับผม ไปครับผม โอ้ห้าคูณดอกนี้คูณเบาดอกนี้คูณเบาอยู่ต่อหกร้อยก็เอาเรื่องอยู่ ไปครับผมเหลือหนึ่งที แล้ววายมาโอ้โหวายมาสามตัวแล้วคูณสิบสอง และคูณสิบสองก็เบ้งเข้าไปดิ ก็เบ้งเข้าไปดิแล้วเราไปเต็มๆอยู่ที่ เก้าพัน แล้วดอกทั้งหมดนะครับผมได้มาทั้งหมดโอ้สองพันสี่มาฟักโต๊ด เอาวะ เออ แล้ววายมาอุ้ย เราได้รางวัลก้อนโตช็อตนี้อีกแล้วดูทรง ขอเกิน สี่พัน ไปอ่ะได้มาทั้งหมดครับผม โอ้โห สองพันเจ็ดร้อย โอเคโอเคถือว่าหยวนๆก็ได้อยู่ หยวนๆกันได้อยู่แล้วเปิด scatter จะเข้าเลยไหมแล้วมันจะเข้าแล้วมันเข้า scatter เลย โอเคครับผมตอนนี้หมุนฟรีสิบสองครั้งแล้วพอเลยมา ไปครับผมเริ่มครับ เริ่มครับผม โอเคคุณเบาอยู่ดอกนี้ แล้ววายมา โอเคโอเคคุณตี ไปเองเข้าไป เราไปเต็มๆอยู่ที่เจ็ดร้อยหกสิบครับผมไปกันต่อครับวัยรุ่น เราอย่ายอช้าครับผม แล้ววายมา แล้ววายมาโอ้โหได้มาพันสี่ครับผมไปครับผมไปกันต่อ โอ้โหเหลือห้าที ดอกนี้เบาดอกนี้เบาห้าร้อย แล้ววายมาคู่แล้วได้สี่สิบสองแล้วคูณหกเข้าไป คูณหกเข้าไปโอ้โหเราไปจะเป็นที่สองพันแปดสิบ เอาไว้เหลือสามครั้งที่สาม แล้ววายสองตัวมาโผล่ให้เห็นอย่างนี้ ให้เห็นอย่างนี้ก็คูณแปดเข้าไปดิแล้วรับไปเต็มๆอยู่ที่พันสามสี่สิบแล้วผม คูณสิบ และคูณสิบมาฟัก มาฟัก รอบนี้แตกเยอะ ได้มาทั้งหมดนะครับผม หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบโอ้โหและดอกสุดท้ายจะให้หรือไม่ไม่ให้วะ